ดูหิมะเด้อพี่น้อง เวลาเขาเกตถนน อันนี้ก็เป็นถนนนะจ๊ะ แล้วเขาเกตหิมะเขาจะมากองไว้ตรงนี้แหละค่ะ สวยความงาม เห็นไหมคะ ยามกลางคืนเกตหิมะก็จะเป็นกองไว้เป็นจุดเป็นจุดค่ะ สวยงามธรรมชาติ เวลากลางคืนตีห้า วันนี้รู้สึกจะมีแดดพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นนะคะ ช่วงนี้เราจะก็เป็นสีมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ท้องฟ้า
บรรยากาศสวยงามมากพี่น้อง ธรรมชาติอยู่ในป่าเด้อพี่น้องค่ะ
นี่ก็สวยเด้อพี่น้อง ต่อค่ะต่อ สวยงามธรรมชาติบริเวณ ที่เก็บเรือ สวยงามวันนี้ลบสิบเด้อพี่น้องค่ะ สวยงามมาก สวยงามมากพี่น้อง ธรรมชาติดูรอบๆนะคะดูรอบๆค่ะท้องฟ้ารู้สึกว่ามีหิมะปล่อยๆจ้า พี่น้อง ธรรมชาติสวยงามอีกแล้วพี่น้องค่ะ เก็บธรรมชาติมาให้ดู หิมะบ้านนี้ก็บ่ค่อยตกหลายจ้ะพี่น้อง ค่อยไปจ้ะพี่น้อง สวยงามมากพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้ก็สวยงาม ธรรมชาติรุ่นเก่า ตรงนี้ก็เป็นบ้าน สำหรับเด็ก เล่นนะคะ บ้านเด็กเราเอาไว้ให้เด็กเล่นตอนเด็กๆ บ้าน นี่ก็ต้นโอเมน่า ลักษณะเวลาหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สังเกตดูแม่น้ำนะคะพี่น้อง กำลังสิละลาย เอ้ยกำลังสิเป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะ เพราะความเย็น ถ้าเกิดว่าวันไหนลบสิบแบบนี้สองสามวัน แม่น้ำก็จะเย็น ค่ะ ประมาณสองอาทิตย์ ถ้าลบแบบนี้ รับรองเล่นสกีได้เลยค่ะ สวยงาม ธรรมชาติพี่น้อง สวยงามจริงๆ สวยงามมาก มาดูความเย็นความหนาว ดูสิคะ สวยงาม ธรรมชาติมาให้เพื่อนๆชมนะคะ สังเกตสะพาน เป็นสีขาวแบบนี้ละค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า คือเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นแล่นไปถ่ายรูป เด็กน้อยอีหลี เพิ่นบ่เคยพ้อ สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังออก รู้สึกว่าจะมีเมฆด้วย เวลานี้เป็นเวลาบ่ายโมงกับพี่น้อง สวยงามดูธรรมชาติ ท้องฟ้าสดใส มุมนี้ก็สวยค่ะ สวยงามมาก อืม สวยงาม ธรรมชาติ สวยงามกับพี่น้อง